สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับการทำบุญนะครับ ซึ่งในทางพระพุทธศาสนานั้นการทำบุญมีด้วยกัน สิบ วิธีนะครับ หรือเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ สิบ ประการนะครับ หลายๆท่านคงจะทราบนะครับว่าการทำบุญทั่วไปก็จะมีการให้ทานรักษาศีลและก็การ เจริญภาวนานะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ พระพุทธเจ้านะครับทรงแสดงหลักการทำบุญไว้ สิบ ประการนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง ทานามัยนะครับ การทำบุญด้วยการให้ทาน สอง ศีลมัยนะครับ การทำบุญด้วยการรักษาศีล สาม ภาวนามัย การทำบุญด้วยการภาวนา สี่ อปจายนามัยนะครับ การทำบุญด้วยการอ่อมน้อมนะครับ ห้า ไวยาวัจมัยนะครับ การทำบุญด้วยการช่วยขวนขวายทำในกิจที่ชอบ หก ปัตติทานมัยนะครับ การให้ผู้อื่นมาร่วมทำบุญกับเรานะครับ เจ็ด ปัตตานุโมทนามัยนะครับ ก็คือการอุทิศส่วนกุศลนะครับ แปด นะครับ ธรรมสวนามัยนะครับ ก็คือการฟังธรรม เก้า นะครับ ธรรมาเทศนามัยนะครับ ก็คือการแสดงธรรม และ สิบ นะครับ ทิฏฐุชุกรรมนะครับ ก็คือการไม่ถือทิฏฐินะครับ ในที่นี้นะครับ ผมจะมากล่าวถึงบุญกิริยาวัตถุข้อที่สี่นะครับ ก็คืออัปปจายนมัยนะครับ ก็คือ การอ่อมน้อมถ่อมตน หลายคนคงคิดไม่ถึงนะครับ ว่าการประพฤติตนเป็นคนอ่อมน้อมถ่อมตนนั้นนะครับ จะถือเป็นบุญอย่างหนึ่งนะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่าการอ่อมน้อมถ่อมตนไม่ว่าจะเป็นผู้น้อยประพฤติต่อผู้ใหญ่ และการที่ผู้ใหญ่แสดงตอบด้วยความเมตตาหรือการอ่อมน้อมต่อผู้มีคุณธรรมนะครับ รวมถึงการให้เกียรติให้ความเคารพต่อความคิดความเชื่อและวิถีปฏิบัติของบุคคล หรือสังคมอื่นที่แตกต่างจากเรานั้นเป็นการลดความยึดมั่นถือมั่นนะครับ ช่วยให้สังคมทุกระดับเกิดความเข้าใจต่อกัน และช่วยให้ชาติบ้านเมืองเกิดความสงบสุข จึงถือเป็นบุญอย่างหนึ่งนะครับ ผลบุญข้อนี้จะทำให้เกิดความเมตตาต่อกันนะครับ